สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาจ้ากินข้าวด้วยกันจ้ะ วันนี้มีอะไรจ้านี่จ้าทุกคน ยำแตงกวานะคะ รสชาติก็เผ็ดเผ็ด ไม่เผ็ดนะจ๊ะพริกเม็ดเดียวจ้ะทุกคน แล้วก็ปลาจ้ะปลาทอดเนาะที่เราทอดวันนี้นะจ๊ะ มาจากกินด้วยกันเลยจ้าปลาจาระเม็ดทอดกรอบจ้ะ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะคะ คุณ จะขออนุญาตกินมือนะจ๊ะจิ้มลงไปในนี้เนาะแล้วก็นี่นะจ๊ะใช้มือเลยจ้า อืม เนื้อปลา ปลาจาระเม็ดเป็นปลาทะเลน้ำลึกนะจ๊ะ อืม จิ้มน้ำจิ้มจ้ะ อืมกินแบบนี้จ้ะทุกคนเปิบ เปิบมือแบบนี้เลยอร่อยจ้ะแซ่บ อืม กินมือแบบนี้แซ่บทุกคน อืม ยอดมะตูมแขก อืม เด็ดออกมาเดี๋ยวให้เขาแตกใหม่จ้ะทุกคนจ้ะ ต้นเขาเล็กอยู่นะจ๊ะกินกับลาบอร่อยมากเลยแหละ แต่ว่า วันนี้ไม่ได้สั่งลาบนะจ๊ะ เพราะว่ามีปลาเนาะก็เลยต้องกินปลาก่อนนะจ๊ะ อือหือทุกคน นี่ใช้มือแบบนี้จ้ะ อืม อืม ใช้มือนะจ๊ะทุกคน ขออนุญาต จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ก่อนจ้ะ กินมือกินมือ กินแบบคนโบราณนะจ๊ะทุกคน จ้ะทุกคนจ้ะแซ่บ อืม กินข้าวนะจ๊ะใช้มือกินนี่แซ่บพี่น้องนี่ยอดมะกอกนะจ๊ะโอ้โหทุกคน ยอดมะกอกจ้ะเมื่อเช้านี่เขาแบบแตกยอดออกมาเนาะ ก็เลยเก็บนะจ๊ะทุกคน อือหือ ยอดมะกอกกินกับอะไรก็แซ่บเด้อทุกคนจ๋า ชิมยำแตงก่อนนะจ๊ะ ทุกคน พริกเม็ดหนึ่งพอจ้ะ อืม อร่อย ทุกคน ใช้มือแบบนี้แซ่บทุกคนจ้านี่คำใหญ่ๆอืม ยอดมะกอก อือหือ ทุกคนมา เปลี่ยนมุมกล้องนะจ้ามุมนี้บ้างเนาะทุกคน จ้ากินปลาจ้าเพื่อนๆ กินปลานะจ้ากินปลา อืมกินมือนี่มันแซ่บนะจ๊ะโอ้โหทุกคนจ้ายอดมะกอกจ้าเพื่อน ไม่เห็นหน้ากันเนาะ ไม่เห็นหน้ากันก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะทุกคน อืม อืม ยอดมะกอกกินกับอะไรก็แซ่บอืมทุกคน เปรี้ยวๆ กินน้ำจิ้มลงไปนะกินกับปลาทอดก็อร่อย กินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวต้องไปร้านโทรศัพท์อีกนะจ๊ะทุกคนจ๊ะ ช่างนัดให้ไปวันนี้นะไม่รู้จะได้หรือเปล่า ต้องกินข้าวก่อนไปค่ะถ้าไม่กินไปจะเป็นลมแล้วไป เดิน เดินไปแล้วพอแถวนั้นมีแต่เซเว่นมีแต่อะไรนะทุกคนที่ฉันก็ไปกินขนมกินอะไรนะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนไป อืม ชิมให้เพื่อนๆได้ดูนิดนึงนะคะยอดมะกอกอร่อยมาก อืม อืมทุกคน ติดใจยอดมะกอก กินอะไรก็แซ่บกินกับอะไรก็แซ่บ พี่น้องเอ้ยทำไมจะผอมจ๊ะ ยอดมะกอก คน เพราะอะไรคะต้องเก็บเพราะว่าเขาเขาแก่เร็วนะจ๊ะทุกคน <coughs> เขาแก่เร็วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะต้นสูงไปเรื่อยนะคะก็เลย ต้องเก็บนะคะทุกคนจ้ะ เดินไปถ้าเห็นยอดมะกอกนี่ก็อยากจะกินลาบเลยนะจ๊ะทุกคน <laughs> แต่ว่าวันนี้ไม่ได้สั่งเนาะเรามีอาหารอยู่แล้วเนาะ กินกับปลากับน้ำพริกก็แซ่บทุกคนมา คำใหญ่ๆจ้ะ อืม อืม แซ่บมาก อันนี้ไม่เคยกินนะจ๊ะลองดูเนาะแต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม ระวังก้างมีก้างทุกคนค่ะ ปลามีก้างจ้ะ ก้างเขาเล็กๆแต่ว่า ระวังนิดนึง ทุกคน ชิมให้ดูอีกคำหนึ่งจ้ะอืมแซ่บมาก ข้าวกับปลานะจ๊ะปลาจาระเม็ดทอดจ้ะทุกคน อืมอืม อืม อืม อืมอืม อร่อย โอเคจ้าเพื่อนๆไปก่อนจ้า อร่อยมากๆเลยสวัสดีจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย